วันนี้เรามาส่งเป็ดนะครับ เป็นเป็ดปลดไข่นะครับ เป็นปลดไข่ เผื่อมีพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนที่ซื้อเป็ดเราไปเลี้ยง แล้วอยากจะปลดขึ้นมา เราก็ รองรับเพื่อที่จะ เอามาส่งโรงเชือดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ้วนๆบึกๆใหญ่ๆนะครับ เรารับซื้อนะครับ นี่นะครับ เป็นเป็ดปลดนะครับ สำหรับ ตัวผอมๆท่านต้องทำใจนะครับ จะไม่ค่อยมีใครอยากได้นะครับ ถ้าอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ย เอาไปไหนใครก็อยากได้นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านได้ดูนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ว่าดูผมอยู่ที่ไหนนะครับ นี่นะครับ ก็เราจะพยายามทำให้ครบวงจรที่สุดนะครับ ก็คือ ซื้อแล้วเลี้ยงแล้วไม่มีที่ขายเราก็ซื้อคืนนะครับ นี่นะครับ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เราชอบเลยนะครับ นี่นะครับ ให้หลายๆท่านได้ชมนะครับ โรงเชือดก็ชอบนะครับ ใหญ่ๆบึกๆเลยนะครับนี่นะ เป็นเป็ดที่สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้ท่านดูนะดูดีๆนะครับถามว่าไปหาเลี้ยงทำไข่หรือปล่อยทุ่งอะไรก็ได้นะแต่เรา อ่าไม่ไม่มีใครติดต่อมาเราก็เลยต้องอ่าเอามาส่งให้โรงเชือดเลยนะครับ เป็ดยังสวยอยู่นะครับอายุเพิ่งจะสิบเดือนเองนะครับดูนะดูแล้วขนมันๆแผลบๆอยู่เลยนะครับ นี่นะเราจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือผมพูดตรงๆอยู่แล้วนะครับนี่นะ เนี่ยสวยๆงามๆนะครับ เป็นออกจากฟาร์มนะครับพอดีลูกค้าเขาไม่มีเวลาเลี้ยงแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้เขาบอกว่า อ่า น้ำมันท่วมนะครับเขาก็เลยอยากเอาออกนะครับนี่นะขนยังมันๆนั่นอยู่เลยนะครับ ก็มีคนที่ติดต่อมาอยากได้รังสองก็มีนะครับแต่บางคนก็อ่าอยากได้เป็ดสาวนะครับ ก็ ในความรู้สึกผมก็เลี้ยงเป็ดสาวดีกว่านะครับถ้าเลี้ยงเป็ดรังสองจะถูกจริงนะครับจะถูกจริงแต่ก็ยังไงอะ มันก็อาจจะไข่ไม่เต็มที่เหมือนเป็ดอ่าสาวนะครับ <coughs> ให้ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านดูนะครับสวยๆเราก็ส่งเชือดอย่างเดียวนะครับเราไม่ได้ไปสนที่จะไปคัดไปนู่นไปนี่อะไรนะครับเพราะเราขายตรงๆอยู่แล้วสาวก็บอกว่าสาวแก่ก็บอกว่าแก่นะครับ ไม่มีการที่จะไปย้อมไปคัดไปอะไรนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านชมและดูไปด้วยกันนะครับว่าการทำงานของพวกเรามันจะอยู่แบบนี้นะครับ ตรงๆซื่อๆนะครับไม่ต้องไปพูดอะไรกันมากนะครับบอกว่าซื้อแบบนึงก็ต้องได้แบบนึงอย่างนี้มันมันไม่ใช่นะครับ ซื้อยังไงได้อย่างนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเราอ่า รองรับเพื่อพี่น้องที่ซื้อของเราไปแล้วจะได้อ่ามี อ่า ที่รับซื้อเป็ดเวลาปลดนะครับ เราก็เลยต้องหาโรงเชือดเพื่อที่จะรองรับนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะอยากได้เป็ดไข่เป็ดปลดเป็นอะไรก็โทรมาแล้วกัน หรือโรงเชือดไหนใช้ก็โทรมานะครับ เรามีเราส่งให้ได้นะครับ อยู่ใกล้กับไกลโทรมาคุยกัน โอเคนะครับ ไปแล้วครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ